เวลาที่นี่เป็นเวลาที่จะพูดถึงหนังไทยที่กำลังเป็นที่รู้จักในระดับสากล ปลา บลา บลา ซึ่งเป็นหนังที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP มีความเจริญรุ่งเรืองที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย โดยเฉพาะเมื่อได้รับการเลือกเข้าร่วมงาน American Film Market 2025 American Film Market 2025 ซึ่งเป็นตลาดขายหนังที่ใหญ่ที่สุดในโลกหนัง ปลา บลา บลา จึงมีโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนทั่วโลก ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ต่อการพัฒนาของอินเดียทั้งในและต่างประเทศ แต่มีเรื่องที่น่าสนใจมากมายที่ นะคุณควรรู้ว่าคช Mahout ซึ่งเป็นตัวละครหลักของหนังนี้ เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเล่นเพลงด้วย คุณควรรู้ว่าคช Mahout ได้รับการรับรองจากหลายงานเทศกาลหนังทั่วโลก เช่น Bangkok Movie Awards 2025 Cartoon Movie Award อินโดนีเซีย The München Independent Film Festival 2025 และ Moscow Asian Film Festival ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญในการสืบทอดวัฒนธรรมและความงามของหนังไทย และอย่าลืมที่คช Mahout ยังเป็นเพลงประกอบหนังที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งเป็นเพลงที่คุณควรฟัง ดังนั้นหากคุณยังไม่ได้ชมหนัง ปลาบอ ลาบลา หรือไม่ได้ฟังเพลงคช Mahout ยังไม่เคยคุณควรทำไว้ก่อน คุณสามารถไปชมหนัง ปลา บลา บลา และฟังเพลงคช Mahout ที่ VOX Spotify Apple Music TikTok YouTube Plah Blah Blah Official Fanpage และ IG Fanpage Plah Blah Blah Production ได้นะคะ